สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุล 1-15 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนอื่นก็ขอแฮปปี้วาเลนไทน์ชาวราศีตุลทุกท่าน ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านสมหวังในความสุขและก็ความรัก ความรักที่แบ่งปันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับกับคนใกล้ตัวใดๆก็ได้นะคะ ของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลค่ะนะคะ คู่รักครอบครัว ช่วงนี้นะคะ ดาวคู่เนี่ยย้ายออกนะคะ ย้ายออกจากการเล็งกับดาวอาทิตย์ นะคะ ก่อนหน้านี้ใครที่คู่มีปัญหาสุขภาพ หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดีขึ้น หรือปัญหาอะไรต่างๆในบ้านนะคะ ก็จะต้องมีดีขึ้นบ้าง นะคะ ส่วนบางท่านช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะ ไกลคู่หน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าการติดต่อในเรื่องของงานนะคะ ส่วนชาวโสดช่วงนี้เด่นมากๆเลยค่ะนะคะ จะมีโอกาสพบรักหรือมีโอกาสมีความรักหรือหมายถึงช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากๆ อาจจะมีคนมาแอบชอบคุณได้ ส่วนบางท่านนะคะ ก็จะได้มีโอกาสพบรักแบบไหนรักทางไกลได้ นะคะ ส่วนบางท่านเนี่ยรักแบบไม่เปิดเผยนะคะ ก็หมายถึงมีคนแอบชอบนี่แหละนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักของคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะในช่วงของ 1-15 นะคะ ดาวประจำตัวของคุณยังเป็นมหาอุดอยู่นะคะ ชาวราศีตุลสิ่งที่คุณพยายามจะทำอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่สำเร็จเสร็จสับหรือมันไม่มีวี่แววหรือมันยังไม่เป็นรูปธรรม ช่วงจังหวะนี้ก็จะมีโอกาสเป็นรูปธรรม ใครที่ต้องอยู่ดีต้องมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับอาจจะมีการไปติดต่อเจรจาในเรื่องของงานนะคะ ติดต่องานที่แบบว่าค้าง หรือข้อตกลงอะไรที่มันยัง ไม่สำเร็จเสร็จสับอะไรอย่างนั้นนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้จะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย การจัดการเอกสารไปเกี่ยวข้องกับ ธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนภายในบ้านของคุณเนี่ยอะไรต่างๆนานามันน่าจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่แฟน มีปัญหาสุขภาพ ประมาทเลินเล่อ อะไรแบบนี้ ก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น นะคะ ส่วนใครที่อยากจะทำบ้านใหม่ มีโอกาสค่ะ ใครก่อนหน้านี้แฟนงอน <laughs> ก็เอาอกเอาใจกันนิดนึงนะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย ส่วนบางท่านมีโอกาสได้จัดการไปในเรื่องของบ้านใหม่กันได้บ้านใหม่กันได้ทรัพย์นะคะ หรือการแบบว่าขายบ้านก็ได้ถ้าใครจะขาย แต่บางท่านจะได้บ้านใหม่นะการจัดการบ้านใหม่การปลูกบ้านใหม่ได้ทั้งนั้น ต้องเร่งปลูกบ้าน อันนี้ก็ได้นะคะ เป็นการเร่งได้ เพราะบางท่านก็มีที่มีทางค่าใช้จ่ายจะไปกับบ้านนี่แหละ นะคะ ส่วนบางท่านก็ต้องมีเหตุ อันนั้นนะคือมีเหตุคนที่ก็ต้องเดินทาง นะคะ บางท่าน ช่วงนี้ชาวราศีตุล นะคะจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะหรือโชคแบบว่าอยู่ดีกันตกลงเจรจาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ข้อตกลงข้อต่อรองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวราศีตุลรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีพลังอยู่แล้วเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดนะคะข้อตกลงอะไรต่างๆก็ต้องสำเร็จเสร็จสรรพ สำหรับคนที่ ช่วงนี้ อาจจะมีค่าใช้จ่าย กับบุตรกับบริวาร นะคะบางท่านนะคะบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวาร ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับการศึกษาเล่าเรียน นะคะต่างๆได้ ส่วน คนที่มีปัญหาความรัก ระวังการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันนะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงจังหวะของการที่ปรับความเข้าใจกันนะคะต้องเป็นการปรับความเข้าใจกันนะคะคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย ต้องเร่งปรับความเข้าใจก่อนที่เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าก่อนที่มันจะอะไรจะสายเกินไป แต่ส่วนในบางท่าน จะมีในเรื่องของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้น ในเรื่องของความรักค่ะ นะคะบางท่านจะมีการปกปิดปิดบังสิ่งใดๆที่คุณปกปิดปิดบังคุณอย่ารู้สึกว่าคุณปิดความลับได้แล้วคุณก็อย่ารู้สึกว่า แฟนของคุณไม่รับรู้ถ้าเป็นฝ่ายคุณนะคะแต่ถ้าเป็นฝ่ายเขาปกปิดปิดบังคุณก็จะรู้สึกว่าแปลกเปลี่ยนแปลงไปต้องการทำตัวห่างเหิน นะเพราะบางท่านแฟนทำตัวห่างเหินการติดต่อสื่อสารนะคะไม่ค่อยจะปฏิปต่ออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะส่วนบางท่านห่างมาแล้วห่างมาแล้วก็หมายถึงอะไรอ่ะ การทุกข์ใจได้ไหมก็ได้การหวนรำลึกได้ไหมก็ได้นะคะตรงนี้ ส่วนใครที่มีปัญหาต่อกันบางทีอาจจะไม่ได้ห่างเหินแต่เป็นการเว้นระยะห่างเพื่อถอยกันคนละก้าวเพื่อให้กลับมาทบทวนหรือความถามความรู้สึกในใจว่ายังมีกันและกันอยู่หรือเปล่ายังรักกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะหรือเขายังรักเราอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะแต่บางท่านไม่แล้วนะคะ บางท่านก็รู้สึกว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วแหละเรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจเพื่ออะไรอ่ะ นะคะเราก็เสียเวลามาสักพักแล้วกับความรักที่ มันมีปัญหาบางท่านก็จะมีจุดเปลี่ยน อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่เริ่มกลับมาเข้มแข็งขึ้นเพราะดาวประจำตัวมหาอุดความเข้มแข็งความมีพลังมันเกิดขึ้นอาจจะเป็นฝ่ายคุณอ่ะที่คุณพยายามจะมีจุดเปลี่ยนตัวเอง นะคะมาสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองก็ได้ คู่คุณแฟนคุณ ทางเลือกใหม่ เขารู้สึกถึงความมั่นใจในทางเลือกใหม่ นะคะหรือเขาอาจจะตัดสินใจผิดๆของเขาไปก็ได้ที่เขาต้องการมีทางเลือกใหม่อันนั้นก็ว่าอันนั้นก็คือเป็นความรู้สึกของเขาแต่ตรงนี้เขาฟ้องมาว่า เขากับคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะระหองระแหงกัน นะคะทะเลาะระหองระแหงกันเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะ ต้องการทางใครทางมันหรือต้องการจบสิ้นปัญหาหรือไม่อยากจะสนใจกับปัญหาหรือไม่อยากจะมาต่อล้อ ต่อเถียงอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เป็นการปลดปล่อยและการปล่อยวางใครที่มีปัญหากันบ่อยๆหมดไฟแล้วก็หมดใจคำว่าหมดใจขึ้นมาให้เห็นความว่าไม่อยากจะรู้สึกรู้สากับปัญหาเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็หมายถึงการหมดใจแล้วล่ะการเริ่มตัดสินใจที่จะเริ่มแบ่งปันใจหรือการเริ่มตัดสินใจที่เริ่มจะมีบุคคลอื่นเข้ามาคุยเข้ามาสื่อสารเขาอาจจะคุยกับใครก็ได้ในสายงานของเขาได้ทั้งนั้นนะคะการติดต่อพูดคุยกันกับเขาเขากับคนอื่นเขาก็ยังคาดหวังว่ากับคนอื่นอาจจะมีอะไรที่มัน เขาคาดหวัง เข้าใจกัน หรือเขาทะเลาะกับคุณ อาจจะเป็นเพราะเขามีคนอื่นปกปิดปิดบังก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เขาก็ชัดเจนแล้วล่ะเขาจะเริ่มชัดเจนแล้ว นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้นะหรือเขาคาดหวังคนที่เขาปกปิดปิดบังกับคุณอ่ะ เขาอาจจะคาดหวังว่าคนคนนั้นน่าจะมีอะไรที่ ส่งเสริมเขาส่งเสริมทั้งในเรื่องของการงานส่งเสริมทั้งในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นการส่งเสริมนะคะตรงนี้เรามองว่าเขาว่าปกปิดปิดบังกับคุณมาสักพักแล้วล่ะนะคะในบางท่านนะ แต่พอเวลาถึงจุดเปลี่ยนเรามองว่าเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยน เลือกที่จะเปลี่ยนใจ เพราะใจของเขามันได้มีความรู้สึกให้กับคนอื่นไปแล้วอ่ะ รับทราบแล้วรับรู้แล้ว ว่าเขาอยากจะไปพัฒนากับคนอื่น แนวโน้มของคุณเป็นแบบนี้ นะคะ ช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาอาจจะไกลกันกับคุณหรือช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาต้องเดินทางไปติดต่องานอะไรใดๆอย่างนั้นนะคะมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะนั้น หรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ก็ได้ค่ะแนวโน้มของคุณอนาคตคุณรู้สึกว่าถ้าเขาไม่คิดจะอยากจะกลับมาเป็นคนเดิมของคุณคุณก็รู้สึกว่าฉันก็ no สน no care ฉันก็ต้อง move on เหมือนกันฉันก็ปล่อยวางเหมือนกันทุกข์ก็ทุกข์แต่ต้องปล่อยวางอารมณ์ประมาณนั้น นะคะก็คือศักดิ์ศรีคนเรามีนะคะศักดิ์ศรีคนเรามีอะไรอย่างนั้นด้วย นะคะเท่าที่เห็นแต่บางท่านนะคะแต่บางท่านก็จะมองในมุมแค่ว่า ปล่อยเขาไปเถอะ เผื่อเขาอาจจะเหมาะสมกันอะไรอย่างนั้นนะคะ จำยอมปล่อยอ่ะไม่ปล่อยก็ต้องปล่อยตรงนี้ก็ในเมื่อเขาอยากจะไปที่ชอบแล้วนี่ โอเคเปลี่ยนแปลงค่ะ จุดเปลี่ยนมา แต่ถ้าใคร กำลังจะบอกเลยว่าถ้าใครเป็นคู่กัน มันไม่แคล้ว จะไม่แคล้วจริงหรือเปล่า เอาใครเป็นคู่กันยังมาหันกลับมาคุยกันดีๆได้ นะคะจุดเปลี่ยนแปลงตรงนี้มาจากพฤติกรรมหรือมาจากการคิดตัดสินใจของคุณก็ได้ ถ้าใครที่เป็นคู่กันหันมาคุยด้วยเหตุและผลก็อาจจะกลับมาคุยกันดีๆก็ได้ นะคะตรงนี้นี่คือแนวโน้มอนาคตแต่ใครที่ไม่ใช่คู่ใครที่จะต้องเกิดการปล่อยวางและปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยกันก็อาจจะหมายถึงตกลงแยกย้ายทางใครทางมันก็ได้เพราะรู้แล้วว่าเขาต้องการทางเลือกใหม่ หรือตรงนี้เป็นฝ่ายคุณนะคะเป็นผู้กระทำนะ สลับตำแหน่งกันได้นะคะอาจจะเป็นตุลเองก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ได้มองว่าแฟนของตุลผิดตลอดนะคะก็มองว่าเป็นฝ่ายตุลเองก็ได้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง พอใจใน การใช้ชีวิตพอใจในการกระทำ ขึ้นมาให้แบบนี้เนี่ย แล้วอนาคตถ้าเขาต้องการเปลี่ยนจริงๆก็หมายถึงเขาต้องการชัดเจนกับคนที่เขาไปคุยแล้วค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าคนที่เขาไปคุยน่าจะมีอะไรที่มันคลิกกันเหมาะสมกัน ส่งเสริมกันและกันปรึกษาหารือกันและกันได้ไปด้วยกันได้นะคะก็เลยมองว่าฝั่งเขานี่แหละแนวโน้มของเขานี่แหละการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่โอกาสของเขาเองนะคะมันเป็นโอกาสของเขาเอง หรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าใครเป็นคู่ต่อกัน ก็อาจจะมีการกลับมาคุยกันตกลงกันมีเหตุผลกันและกันความรักก็จะกลับกันมาได้กลับมาดีได้นะคะชาวราศีตุลนี่คือมองในรูปที่ดีนะมองในรูปการที่ดีและแนวโน้มที่ดีนะคะส่วนถ้าไม่ใช่จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่จริงๆมันหมายถึงอะไรอ่ะ การตัดสินใจทางเลือกทางใหม่อ่ะเขาต้องการไปชัดเจนกับคนอื่น ต้องการไปพัฒนากับคนอื่นเพราะเขารู้สึกว่ากับคนอื่นอาจจะมีอะไรที่ส่งเสริมกันก็ได้ คุยกันรู้เรื่องได้ปรึกษาหารือกันได้ ส่งเสริมกันและกันได้โดยที่เขาพอใจในสิ่งที่เขาคิดตัดสินใจแล้ว นะคะอารมณ์ประมาณนั้นจบค่ะ ออกแล้วแหละ จบตรงนี้หมายถึงจบปัญหาด้วยแล้วก็จบทางใครทางมันด้วยการจบปัญหาคือคนที่อาจจะมาตกลงพูดคุยกันแต่ใครไม่ตกลงพูดคุยกัน ก็หมายถึงแยกย้าย เพราะเรามองเห็นแล้วก็ตรงนี้ไพ่เขาฟ้องขึ้นมาว่ามีรักใหม่เข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงมีรักใหม่เข้ามา มาดูชาวโสด ชาวตุลเป็นยังไงบ้างชาวโสดค่ะชาวโสดช่วงเนี้ยตัวเองอ่ะโอ้โหบอกเลยดาวประจำตัวเป็นมหาอุด ไม่เนื้อหอมให้รู้ไป นะคะให้มีทั้งคนมีคนเอาง่ายๆคือแบบว่าเนื้อหอมกับคนที่เขา พบเจอคุณอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็ได้คนมีตำหนิเข้ามาด้วยนะคะ และบางท่านก็อาจจะหมายถึงว่า ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะ บางท่านมีรักปุบปับ <coughs> ก็มีแต่ส่วนบางท่านที่โสดมาปุบปับ <coughs> จะหวังเริ่มต้นใหม่เราก็มองว่าคุณก็กำลังเปลี่ยนตัวเองอะ เปลี่ยนตัวเองให้มีเปลี่ยนตัวเองหมายถึงอะไรคุณก็ตัดสินใจได้นี่ว่า เราต้องมีพลังเราต้องมีความหวังกับทางเลือกใหม่ว่าน่าจะมีอะไรที่ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาส่งเสริมมีใครสักคนหนึ่งที่รักจริงหวังแต่งมีใครสักคนหนึ่งที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวอย่างเงี้ยคุณก็กำลังจะมีโอกาสนะคะช่วงนี้มีคนมาจีบนะเนี่ยนะคะเรามองว่าเสน่ห์กับคนอื่นน่ะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยากจะไปจีบใครอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นคุณก็น่าจะเป็นอะไรที่คุณอาจจะเป็นพวกสไตล์คาสโนวาคาสโนวีก็ได้ นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าแบบนี้ค่ะคุณต้องหมายตาต้องใจกับใครที่อยากจะชัดเจนอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะอาจจะเป็นคุณไปจีบเขานี่นะคะการพบรักไม่ว่าใครจีบใครเนี่ยตรงนี้มันมีโอกาสทั้งนั้นบางคนพบในเชิงลักษณะคนมีตำหนิบางคนพบในเชิงลักษณะเข้าสังคม ได้หมด นะการเข้าสังคมนู่นนี่นั่น มีโอกาสทั้งนั้นนะคะ แต่ใครแบบเพิ่งผิดหวังความรักมาไพ่ก็ฟ้องอยู่แล้วก็จะเริ่มต้นรักใหม่ไม่ได้เรื่องง่ายสำหรับคุณหรอก ตอนนี้คุณจะโฟกัสแต่งานแต่เงินอย่างเดียว นะคะ หรือโฟกัสความสำเร็จเพราะคุณกำลังจะพบความสำเร็จในธุรกิจของคุณหรือพบความสำเร็จในการติดต่อเจรจางานของคุณอะไรก็ว่ากันไป พบความสำเร็จในเรื่องของการได้งานใหม่ ได้หมดทั้งนั้น นะคะแต่บางท่านก็กำลังมีโชคความรักเข้ามาแล้วแหละพบรักทางไกลได้หมดรักทางไกลคนโปรไฟล์ โอ้ความรักมาจ้ะ ชาวตุลรักทางไกลได้รักจากการเดินทางได้คนโปรไฟล์ได้รักมาจากการติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆนานาได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นทั้งนั้น คู่ไกลได้ แฟนไกลได้ ช่วงนี้บางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้าด้วยนะ เดินทางไกลต่างถิ่นแดนไกลได้หมดนะคะ เพราะบางท่านต้องติดต่องาน สมควรแก่เวลาแล้วค่ะอนาคตรอคุณอยู่ความสุขรอคุณอยู่ใครโสดมายาวนานใครมัวแต่ไปคิดเรื่องอดีตตัดเรามองว่าคุณตัด เรามองว่าคุณจะเริ่มต้นน่ะเรามองว่าคุณกำลังรู้สึกได้ว่าเฮ้ยฉันต้องมีรักละอะไรอย่างเงี้ยฉันมัวแต่เสียเวลากับอดีตเพื่ออะไร ความสุขฉันต้องมาแล้วแล้วคุณก็กำลังจะมีโอกาสได้พบรักพบความสุขด้วย นะคะ ส่วนในบางเคสบอกเลยอะ อารมณ์หวนรำลึกคิดถึง นะคะอารมณ์หวนรำลึกนึกถึงคิดถึงด้วยและในบางท่านรักบางทีระวังการปกปิดปิดบังซ่อนเร้น เท่านั้นเอง คุณอาจจะเป็นฝ่ายปกปิดหรือเข้าปกปิดก็ได้หมด นะคะ รักปกปิดปิดบังซ่อนเร้นได้ การงานการติดต่องานอะไรใดๆสำเร็จนะเนี่ยคู่รักครอบครัวอาจจะมีโอกาส นะคะจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์หรือการได้บ้านได้ที่ทางได้ที่ดินรวมไปจนถึงการขายด้วยนะคะคู่รักครอบครัวเนี่ยได้ที่ได้ทางด้วยนะคะช่วงนี้โอกาสมาหรือใครที่มีที่มีทางอยากจะปลูกบ้านก็จะเป็นจังหวะที่ต้องปลูกบ้านหรือปรับปรุงบ้านส่วนสำหรับ คนโสดมีโอกาสแล้วในเรื่องของความรัก จากนี้เป็นต้นไปจุดเปลี่ยนโชคชะตา นำพาให้คุณได้พบเจอใครบางคน ที่จะทำให้คุณได้รู้สึกว่าคนคนนั้นเราคุยกันแล้วได้เข้าอกเข้าใจแล้วรู้เรื่องหรือคนที่เหมาะสมคนที่เข้ากันได้คนที่สามารถปรึกษาหารือกันได้ นะคะชาวโสดบางท่านช่วงนี้ ในก่อนหน้านี้ใครคุยกันมาก่อนก็อาจจะมีความชัดเจนมากกว่าเดิมด้วย นะคะชาวโสดบางท่านเนี่ย สำหรับคนที่คุยกันมาก่อนนะใครที่ยังไม่มีเดี๋ยวจะมีโอกาสได้มีแล้วค่ะแล้วก็โดยบางท่านได้พบรักคู่ไกล นะคะต่อให้คนคุณได้พบรักคู่ไกล หรือหมายถึงต่างศาสนา ต่างเชื้อชาติ ก็เข้ากันได้ดีด้วยค่ะ อยู่ที่ว่าความรักของคุณจะชัดเจนไประดับไหน โอเคน่าจะประมาณนี้ชาวโสดราศีตุลช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆในเรื่องของความรักของชาวตุลนะคะ ชาวโสดเนื้อหอมมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นเพศตรงข้ามต่างๆเพศเดียวกันต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปได้หมดแหละนะคะอยู่ที่คุณอยู่ในสถานะไหนเท่านั้นเองแล้วก็บางท่านก็ให้เช็คโปรไฟล์กันดีๆว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าเท่านั้น นะคะส่วนบางท่านโอ้โหรักครั้งใหม่ค่ะ คู่เสน่หามานะ คู่นัวคู่เนียคู่เสน่หาอะไรต่างๆมานามาได้ นะคะตรงเนี้ย ก็น่าจะประมาณนี้ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในช่วงวาเลนไทน์นะคะก็ โสดโดยเฉพาะชาวโสดใครที่มีปัญหาต่อกันก็ขอให้ตกลงพูดคุยกันดีๆนะ แต่ระวังนะคะก็ระวังด้วยมันเกิดจากการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายที่มีข้อตกลงกัน นะคะก็ต้องระวังก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ชาวตุลมีความสุขมากๆค่ะไว้ไปติดตามในคลิปครึ่งเดือนหลังนะคะแล้วก็คลิปอื่นๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ